สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความเครียดนะครับ แต่เอ่อจะเป็นมุมที่อาจจะต่างไปจากที่เราเคยได้ยินกัน คือเราจะมาดูกันว่าจะเปลี่ยนวิธีมองความท้าทายในชีวิตได้ยังไง โดยอิงจากหนังสือ The Upside of Stress หรือพลิกมุมมองความเครียดเป็นพลังของดร Kelly McGonigal เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะสำรวจว่าไอ้ความเชื่อที่เรามีต่อความเครียดเนี่ย มันส่งผลกับเราจริง ๆ แค่ไหน และจะเอาความเข้าใจเนี้ยไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้าง ปกติเราจะได้ยินบ่อยๆ ใช่ไหมครับว่าความเครียดนี่มันแย่มันอันตรายต้องเลี่ยง แต่เออข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้อาจจะทำให้ต้องคิดใหม่เลย
ใช่ค่ะ คือความเชื่อเดิมๆที่ว่าเครียดเท่ากับอันตรายเนี่ยมันฝังหัวเรามานาน แต่ว่าเอ่อมันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นการศึกษาชาวอเมริกัน สามหมื่น กว่าคน ติดตามผล แปด ปี เขาถามเรื่องระดับความเครียด แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือถามว่าเชื่อไหมว่าความเครียดมันอันตรายต่อสุขภาพ
ครับ แล้วผลเป็นไงครับ
ผลนี่ออกมาน่าทึ่งเลยค่ะ คือกลุ่มที่บอกว่าตัวเองเครียดสูง แล้วก็เชื่อด้วยว่าความเครียดอันตราย กลุ่มนี้มีความเสี่ยงเสียชีวิตเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยแหละครับ เยอะมากนะนั่น
ใช่ค่ะ สูงมาก แต่ที่พีคกว่านั้นคือ กลุ่มที่เครียดสูงเหมือนกันนะคะ แต่ไม่เชื่อว่ามันอันตราย กลุ่มนี้กลับไม่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเลย ถ้าเทียบกับกลุ่มที่ไม่ค่อยเครียด
อ๋อ
มันเลยชี้ให้เห็นว่าตัวการสำคัญที่เพิ่มความเสี่ยงเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ตัวความเครียดเอง แต่เป็นความเชื่อที่เรามีต่อมันมากกว่าค่ะ
โห แปลว่าแค่เราเปลี่ยนความคิดหรือความเชื่อเนี่ย มันส่งผลต่อสุขภาพได้ขนาดนั้นเลย เอ่อ ฟังดูมีพลังมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ พลังของความคิดหรือ mindset เนี่ยมีผลเยอะกว่าที่เราคิดจริง ๆ นะคะ มีอีกงานวิจัยหนึ่งจากเยล อันนี้น่าสนใจเหมือนกัน เขาติดตามคนวัยกลางคนไป ยี่สิบ ปีเลยนะ พบว่าคนที่มองเรื่องความแก่ชราในแง่บวกเนี่ย อายุยืนกว่าคนที่มองลบ เฉลี่ยตั้ง เจ็ดจุดหก ปี
เจ็ด ปีครึ่ง
ใช่ค่ะ ซึ่งมันมากกว่าผลดีของการออกกำลังกาย หรือว่าการไม่สูบบุหรี่ด้วยซ้ำไป
โอ้โห
อันนี้มันยิ่งตอกย้ำเลยว่าไอ้ตัวกรอบคิดหรือ mindset เนี่ยมันสำคัญจริง
งั้นกรอบคิดมันก็เหมือนเป็นเลนส์หรือแว่นตาที่เราใส่ มองโลกผ่านความเชื่อนั้นๆ แล้วมันก็ส่งผลต่อวิธีที่เราคิด รู้สึก แล้วก็ทำสิ่งต่างๆ ไปด้วยสินะครับ
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ แล้วดรแมคกอนิเกิลเขาก็ให้นิยามความเครียดไว้น่าสนใจมาก คือเธอบอกว่าความเครียดคือ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสิ่งที่คุณให้ความสำคัญกำลังเผชิญกับความเสี่ยง
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแย่ๆ อย่างเดียวนะคะ แต่เกี่ยวกับสิ่งที่มีความหมายหรือสิ่งที่เราแคร์
อ๋อ พอฟังแบบนี้แล้วความเครียดมันก็ไม่ใช่แค่สิ่งที่ต้องกำจัดทิ้งไปอย่างเดียว แต่มันอาจจะเป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่า มีอะไรบางอย่างที่สำคัญกับเรากำลังถูกคุกคามอยู่
ใช่เลยค่ะ แล้วพอเรายอมรับมุมมองนี้ได้เนี่ย มันจะช่วยเปลี่ยนวิธีที่ร่างกายแล้วก็จิตใจเราตอบสนองต่อความเครียด มันทำให้เราเหมือนกับว่ามีแนวโน้มที่จะเข้าหาความท้าทายได้ดีขึ้น แทนที่จะแค่พยายามหนีหรือกดมันเอาไว้
อืม
ซึ่งแบบนั้นมักจะยิ่งทำให้เครียดกว่าเดิมอีก
ครับ แล้วถ้าเราอยากจะลองเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ ในสถานการณ์จริง ๆ เวลาเราเครียดขึ้นมาเนี่ย ควรจะเริ่มยังไงดีครับ มีขั้นตอนแนะนำไหม
มีค่ะ ดร McGonigal เขาแนะนำกระบวนการง่ายๆ สาม ขั้นตอนไว้นะคะ เวลาเรารู้สึกเครียดขึ้นมา อย่างแรกเลยคือรับรู้ค่ะ สังเกตตัวเองก่อนว่าร่างกายรู้สึกยังไง เช่น หัวใจเต้นแรง มือเย็นๆ หรือเปล่า
ครับ สังเกตร่างกาย
ขั้นที่ สอง คือยอมรับค่ะ มองว่าไอ้ความรู้สึกหรืออาการทางกายเนี่ย มันคือการตอบสนองต่อสิ่งที่เราให้ความสำคัญ ลองถามตัวเองว่า เอ๊ะ ตอนนี้มีอะไรที่สำคัญกับเรากำลังเสี่ยงอยู่หรือเปล่า
อืม ถามตัวเองว่าอะไรสำคัญ
แล้วขั้นที่ สาม คือใช้พลังงานที่เกิดขึ้นค่ะ ถามตัวเองต่อว่าเราจะใช้พลังงานหรือความรู้สึกตื่นตัวตอนนี้ ไปทำอะไรที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายหรือสิ่งที่เราแคร์ได้บ้าง แทนที่จะเสียพลังงานไปกับการพยายามจัดการหรือกำจัดความเครียดทิ้งไป
อ๋อ คือเปลี่ยนจากการพยายามกดหรือลดความเครียด เป็นการมองหาว่าเราจะเอาพลังงานจากความเครียดเนี่ย ไปใช้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์แทน
ใช่เลยค่ะ ซึ่งผลจากการทดลองใช้ สาม ขั้นตอนนี้ก็น่าสนใจนะคะ เขาพบว่าคนที่ลองทำเนี่ยจะมองเห็นด้านดีของความเครียดได้มากขึ้น รับมือกับมันได้ดีขึ้น ความกังวลลดลง สุขภาพกายก็ดีขึ้นด้วย แถมยังมีสมาธิแล้วก็ทุ่มเทกับงานได้ดีขึ้นอีก
ฟังดูดีเลยครับ แล้วเรื่องการตอบสนองของร่างกายที่เมื่อกี้พูดถึงนิดหน่อย ปกติเราจะนึกถึงแค่สู้หรือหนี หรือ fight or flight เท่านั้นเองนะครับ
อืม จริง ๆ มันมีรูปแบบการตอบสนองอื่น ๆ ด้วยนะคะ อย่างแรกที่น่าสนใจคือการตอบสนองแบบท้าทาย หรือ challenge response อันนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเรามองว่าสถานการณ์มันท้าทายนะ แต่เราน่าจะรับมือไหว ร่างกายเราจะรู้สึกมีพลัง ตื่นตัว จดจ่อ แต่ไม่รู้สึกกลัวเท่าแบบสู้หรือหนี ฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อ ดี เอช อี เอ จะสูงขึ้น ซึ่งตัวนี้ช่วยให้เราฟื้นตัวแล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์ได้ดีขึ้นด้วยค่ะ พวกนักกีฬาศิลปินตอนแสดงมักจะมีภาวะนี้
อ๋อ ครับครับ มีพลังแต่ไม่กลัว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งเรียกว่า การตอบสนองแบบสนับสนุนและผูกมิตร หรือ tend and befriend อันนี้เวลาเครียดเนี่ยฮอร์โมนออกซิโทซินหรือฮอร์โมนแห่งความผูกพันมันจะหลั่งออกมามากขึ้น มันจะกระตุ้นให้เรารู้สึกอยากเชื่อมต่อกับคนอื่น อยากดูแลปกป้องคนใกล้ตัว อยากสร้างเครือข่ายการสนับสนุนขึ้นมา
อ้าว แสดงว่าความเครียดไม่ได้ผลักให้เราหนีไปอยู่คนเดียวเสมอไป แต่บางทีมันก็กระตุ้นให้เราเข้าหาคนอื่น สร้างสัมพันธ์ได้ด้วยเลยครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันไปเชื่อมโยงกับเรื่องชีวิตที่มีความหมายได้ยังไงครับ
จุดนี้สำคัญมากเลยค่ะ คือมีงานวิจัยที่พบเรื่องน่าประหลาดใจนิดหน่อย เขาพบว่าคนที่รายงานว่าชีวิตตัวเองมีความหมายมากๆ เนี่ย มักจะรายงานว่ามีความเครียดและความกังวลมากกว่า คนที่รู้สึกว่าชีวิตมีความหมายน้อยกว่าด้วยซ้ำไปค่ะ
อ้าว จริงเหรอครับ กลับกันเลย ผมนึกว่าคนที่มีความสุข ชีวิตมีความหมายน่าจะเครียดน้อยลงซะอีก
ใช่ค่ะตอนแรกอาจจะฟังดูสวนทางนิดนึง แต่เหตุผลก็คือว่าไอ้สิ่งต่างๆ ที่ทำให้ชีวิตเรามีความหมายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงลูก การทำงานที่มันท้าทายแต่เติมเต็ม หรือการดูแลคนที่เรารัก สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ คือแหล่งความเครียดชั้นดีเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีความหมายมากๆ เช่นกัน ดังนั้นความเครียดในบริบทนี้ มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าเรากำลังใช้ชีวิตอย่างเต็มที่กำลังทุ่มเทกำลังใส่ใจในสิ่งที่มันสำคัญกับเราจริง ๆ ไม่ใช่สัญญาณว่าชีวิตเรามีปัญหาหรือผิดปกติอะไร
งั้นปัญหาจริง ๆ อาจจะอยู่ที่ทัศนคติของเราเอง ที่มองว่าความเครียดต้องเป็นศัตรูเสมอไป มากกว่าจะเป็นตัวความเครียดเพียว
เป็นไปได้มากเลยค่ะ แล้วเราก็สามารถฝึกหรือบ่มเพาะกรอบคิดที่มองหาความหมายจากความเครียดได้นะคะ มีวิธีหนึ่งที่เขาใช้ในการศึกษาแล้วได้ผลดีคือ ลองใช้เวลาสั้นๆ สักวันละไม่กี่นาที เขียนถึงค่านิยมที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา แล้วลองเชื่อมโยงดูว่ากิจกรรมต่างๆ ที่เราทำในแต่ละวันเนี่ย มันไปสะท้อนหรือเกี่ยวข้องกับค่านิยมนั้นยังไงบ้าง
ครับ
การทำแบบนี้มันช่วยให้เราเห็นว่าความเครียดที่เราเจอในชีวิตประจำวันเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องน่ารำคาญ แต่มันอาจจะเชื่อมโยงอยู่กับสิ่งที่เรายึดถือและให้ความสำคัญจริง ๆ
สรุปแล้วการปรับเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความเครียดเนี่ย มันไม่ใช่แค่การหลอกตัวเองให้รู้สึกดีไปวันๆนะครับ แต่เป็นการปรับมุมมองเพื่อให้เราสามารถดึงพลังงานจากความเครียดนั้น มาใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ และก็ช่วยให้เราเชื่อมโยงกับสิ่งที่สำคัญในชีวิตเราได้ดีขึ้นด้วย
ใช่เลยค่ะ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อาจจะอยากฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะ ก็คือ ถ้าความเครียดเป็นสัญญาณว่าเรากำลังใส่ใจอะไรบางอย่างมาก ๆ จริง ๆ แล้ว ในแต่ละวันแต่ละสถานการณ์ที่เราเจอเนี่ย เราจะเลือกตอบสนองต่อสัญญาณนั้นอย่างไร เพื่อให้มันนำไปสู่การกระทำที่สร้างสรรค์ และเติมความหมายให้กับชีวิตของเราได้จริง ๆ